ความลับบ้านกลางนิวยอร์กเมื่อสองพี่น้องชาวอเมริกันที่โด่งดังในเรื่องราวสุดประหลาดเพราะการสะสมข้าวของแบบบ้าคลั่ง โดยสองพี่น้องนี้ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในบ้านหรูสไตล์บราวน์สโตนที่ย่านฮาเลมนิวยอร์กซิตี้บ้านเลขที่ 2078 Fifth Avenue เมื่อจู่ๆสองพี่น้องคนนี้เริ่มสะสมหนังสือพิมพ์เฟอร์นิเจอร์เครื่องดนตรีและข้าวของจิปาถะนับไม่ถ้วนอย่างหมกมุ่นเลยแถมยังสร้างกับดักไว้ในบ้านตามทางเดินประตูหน้าต่างเพื่อกำจัดผู้บุกรุกแบบไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นสุดท้ายแล้วนั้นทั้งคู่ก็เสียชีวิตภายในบ้านพักพร้อมกับของสะสมมากมายท่ามกลางข้าวของมากกว่า140 ตันภายในบ้านเพราะกับวันนี้เราไปดูจุดเริ่มต้นแปลกๆของสองพี่น้องกันเลยดีกว่าครับ ความเป็นมาของสองพี่น้องที่แสนประหลาดซึ่งพี่น้องคอไลเยอร์เป็นลูกชายของเฮอร์แมนลิวิงสตันคอไลเยอร์สูตินารีแพทย์ผู้โด่งดังจากโรงพยาบาลเบเลวูและแม่ซูซี่เกตฟอร์ดคอไลเยอร์อดีตนักร้องจากวงโอเปร่า จริงๆแล้วลูกคนแรกของบ้านเป็นผู้หญิงแต่ก็เสียชีวิตเมื่ออายุได้4 เดือนคนต่อมาเป็นลูกชายชื่อว่าโฮเมอร์ลัสคอไลเยอร์ลูกชายคนที่2คือแลงลี่เวกแมนในช่วงแรกๆที่พี่ชายเกิดมานะครับทางครอบครัวอาศัยอยู่ในบ้านเช่าในขณะที่พ่อกำลังฝึกงานในโรงพยาบาลในวัยเด็กโฮเมอร์เข้าเรียนที่โรงเรียนรัฐบาลจนอายุได้14 ปีเขาก็เรียนที่มหาวิทยาลัย City of New York และคว้าปริญญาตรีมาได้ในอีก6 ปีต่อมาทั้งโฮเมอร์และแลงลี่เข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียโฮเมอร์ผู้เป็นพี่นะครับจบด้านกฎหมายการเดินเรือส่วนแลงลี่น้องชายเรียนวิศวกรรมศาสตร์และเคมีมีอาชีพเสริมเป็นนักเปียโนแสดงในงานคอนเสิร์ตมาแล้วมากมายจนปี 1909 ครับผู้เป็นพ่อตัดสินใจพาครอบครัวน่ะย้ายไปอาศัยอยู่ที่ย่านหรูกลางนิวยอร์กซึ่งเป็นบ้าน4ชั้นสไตล์บราวน์สโตนที่ย่านฮาเลมพ่อนั้นมีนิสัยแปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่งซึ่งน่าจะตกมาถึงลูกก็อาจจะเป็นได้คือเขาเป็นคนที่ชอบพายเรือแคนูลอยตามน้ำไปเรื่อยๆเพื่อไปทำงานในโรงพยาบาลและก็แบกเรือกลับบ้านด้วยตัวเองหลังเลิกงาน10 ปีต่อมาหมอเฮอร์แมนและซูซี่แยกทางกันหมอแกก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นเหลือเพียงแค่เมียยังคงอาศัยอยู่ที่เดิมลูกๆนั้นก็ตัดสินใจอยู่กับแม่ต่อไปเรื่อยๆและอีก4 ปีต่อมาครับผู้เป็นพ่อก็เสียชีวิตลงและทิ้งสมบัติมรดกไว้ทั้งหมดรวมไปถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับลูกชาย ลูกๆก็เข้าไปขนเครื่องไม้เครื่องมือกลับมาไว้ที่บ้านหลังจากนั้น6 ปีต่อมาแม่ก็เสียชีวิตลงเธอก็ได้ทิ้งสมบัติทั้งหมดและบ้านหลังนี้ให้กับลูกชายทั้งสองคนและจุดเริ่มต้นของความแปลกประหลาดก็ได้เริ่มต้นขึ้นหลังจากนี้แหละครับ หลังจากที่แม่ของสองพี่น้องคนนี้เสียชีวิตลงสองพี่น้องคอไลเยอร์ยังคงอาศัยด้วยกันในบ้านบราวน์สโตนที่ตกทอดมาในช่วงแรกๆนะครับพวกเขายังคงเข้าสังคมและออกจากบ้านอยู่เป็นประจำโฮเมอร์ยังคงทำงานเป็นทนายความส่วนแลงลี่ทำงานเป็นตัวแทนจำหน่ายเปียโนวันหยุดก็ออกไปร้องเพลงที่คริสตจักรจนกระทั่งในปี 1933 ครับโฮเมอร์สูญเสียการมองเห็นเนื่องจากภาวะตกเลือดที่ดวงตา เมื่อพี่ชายไม่สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้ทำให้น้องชายต้องลาออกจากงาน เพื่อมาทำหน้าที่ดูแลพี่ชายแทน หลังจากนี้เองครับที่ทำให้ทั้งคู่เริ่มปลีกวิเวกจากสังคม ยิ่งวันเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่พวกเขาก็เริ่มหวาดกลัว จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในย่านนี้ ซึ่งเดิมทีสถานที่ที่พวกเขาอยู่อาศัยมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ในตอนนี้กลับเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากผลกระทบทางสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ของสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้พวกเขายังรู้สึกไม่สบายใจกับการเปลี่ยนแปลงทางเชื้อชาติ จากเดิมที่ย่านนี้ไม่เคยมีคนดำเข้ามาอยู่อาศัยเพราะว่ามันแพง แต่ในตอนนี้คนดำกลับเต็มไปหมดพื้นที่ แต่เมื่อมีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายนะครับ เขาก็พยายามเข้ามาตีสนิทสองพี่น้อง พวกเขากลับเดินออกไปบอกว่า พวกเราไม่อยากให้คนเข้ามารบกวนพวกเขา นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเพื่อนบ้านถึงไม่อยากเข้าใกล้ การที่สองพี่น้องไม่ออกไปรับเพื่อนบ้าน ข่าวลือเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนใครของสองพี่น้อง เริ่มแพร่สะพัดไปทั่วย่านฮาเลม ผู้คนละแวกใกล้เคียงก็เริ่มออกมายืนมองบ้านของสองพี่น้องมากขึ้น ว่าทำไมสองพี่น้องมันถึงแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านชาวช่องวะ และความใส่ใจของชาวบ้านนี่เอง มันได้จุดความหวาดกลัวให้สองพี่น้องระแวงเพิ่มไปอีก ก่อนจะผุดนิสัยแปลกๆออกมาเพียบ นับวันก็ยิ่งหนักข้อกับชาวบ้าน ประมาณว่ามึงไม่ต้องมายุ่งกับกูเลย ปล่อยให้กูอยู่เงียบๆไปเถอะ หลังจากนั้นก็เกิดแก๊งเด็กเกรียนขึ้นนะครับ เมื่อมีกลุ่มวัยรุ่นนะปั่นจักรยานมาแถวบ้าน เอาก้อนหินนะเขวี้ยงใส่กระจกหน้าต่างอยู่เป็นประจำสองพี่น้องก็แก้เกมด้วยการเอาไม้กระดานนี่แหละมาตอกปิดหน้าต่างทั้งหมด แล้วก็เอาลวดนะมัดไว้ที่ประตูกันไม่ให้คนดึงเข้า ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงก็บอกว่า มันอาจจะเป็นไปได้นะที่พ่อแม่ของสองพี่น้องนี้นะร่ำรวย ก่อนที่แกจะตายแกก็ได้ทิ้งมรดกมหาศาลไว้ให้ ว่าแล้วไงล่ะทำไมสองพี่น้องนี้ถึงชอบปลีกวิเวก แล้วบ้านที่เต็มไปด้วยการป้องกันก็เพื่อเป็นการป้องกันทรัพย์สินใช่ปะเมื่อข่าวที่ไม่เป็นความจริงเริ่มแพร่กระจายนะครับสองพี่น้องจึงสร้างกับดักและอุโมงค์ลับท่ามกลางข้าวของเครื่องใช้มากมายภายในบ้าน เพื่อป้องกันโจรอย่างสุดความสามารถทำให้บ้านพวกเขานะครับกลายมาเป็นเขาวงกตที่เต็มไปด้วยกลองหนังสือพิมพ์ เวลาจะเดินเข้าบ้านแต่ละทีลำบากเป็นอย่างมาก เพราะมันต้องลอดผ่านอุโมงค์กระโดดข้ามกับดัก แลงลี่ผู้เป็นน้องก็เริ่มเก็บขยะกลับเข้าบ้านมาสะสมเติมเรื่อยๆครับแลงลี่ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ส่วนใหญ่จะหมดไปกับการประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ เช่น อุปกรณ์ดูดฝุ่นในเปียโน หรือรถยนต์โมเดลทีที่ขนกลับบ้านมาไว้บนดาดฟ้า ดัดแปลงให้มันสามารถผลิตไฟฟ้าได้ นอกจากนี้เขายังทำหน้าที่ดูแลพี่ชายของตัวเอง ในช่วงเวลาดังกล่าว ข่าวการหมกตัวของสองพี่น้องไม่เข้าสังคมโด่งดังเป็นอย่างมาก จนมีนักข่าวพยายามเข้าไปสัมภาษณ์พวกเขาถึงในบ้าน โดยแลงลี่ได้เล่าให้กับนักข่าวฟังว่า เขาป้อนอาหารและอาบน้ำให้พี่ชายสม่ำเสมอ คอยอ่านวรรณกรรมคลาสสิกให้เขาฟัง ในขณะที่พี่ชายตามองไม่เห็น นอกเหนือจากการพยายามรักษาอาการพี่ชายแล้วเขายังควบคุมน้ำหนักและการพักผ่อนจัดสรรเมนูแปลกๆให้พี่ชายอย่างเช่นส้ม100ลูกต่อสัปดาห์ขนมปังชาโคทาเนยถั่วคือไม่เกมเลยโดยอ้างกับนักข่าวไปว่าสิ่งต่างๆที่เขาป้อนให้กับพี่ชายน่ะมันจะช่วยรักษาอาการตาบอดให้เขาได้ หลังจากนี้โฮเมอร์ก็ป่วยเป็นอัมพาตจากไขข้ออักเสบขยับไปไหนไม่ได้เลยทีนี้เขาก็ปฏิเสธการรักษากับหมอนะครับเพราะว่าไม่ไว้ใจกลัวหมอจะตัดเส้นประสาทที่ดวงตาจนทำให้เขาตาบอดถาวรตามที่น้องชายอ้างอีกแล้วยาที่หมอให้มาน่ะจะเร่งให้เขาเสียชีวิตลง แลงลี่อ้างว่าภายในบ้านพวกเขามีห้องสมุดทางการแพทย์มากกว่า 15,000 เล่มพวกเขาก็เลยตัดสินใจที่จะไม่เรียกหมอคนไหนมารักษาเรารู้เรื่องการแพทย์ไปหมดทุกอย่างแล้วนะไม่จำเป็นมากกว่าที่คนทั่วไปรู้จักด้วยซ้ำ แลงรี่เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆมากมายหลังจากนี้เขาเริ่มออกจากบ้านในช่วงเวลาค่ำๆเท่านั้นนะครับและจะเดินเป็นระยะทางหลายกิโลเกือบทั่วทั้งเมืองเพื่อหาอาหารและขยะกลับบ้านในบางครั้งก็เดินไปไกลหลายสิบกิโลเพื่อซื้อขนมปังแค่ก้อนเดียว จริงๆร้านปากซอยก็มีขายนะครับเขาคุ้ยขยะหาอาหารแล้วก็กลับบ้านเพื่อไปปรุงให้กับพี่ชายสม่ำเสมอทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวัน ในช่วงต้นปี 1930 นะครับบ้านบาวสโตนของสองพี่น้องก็เริ่มทรุดโทรมลงสายโทรศัพท์ถูกตัดในปี 1937 และไม่เคยต่อใหม่พวกเขาอธิบายว่าพวกเขาไม่ต้องการคุยกับใครและในปีต่อมาไฟฟ้าน้ำและแก๊สถูกตัดเนื่องจากพวกเขาไม่ยอมจ่ายบิลแต่ยังคงใช้ไปเรื่อยๆก่อนจะจีเนี่ยด้วยการใช้เครื่องทำความร้อนเล็กๆนะครับแก๊สกระป๋องเพื่อทำให้บ้านที่กว้างใหญ่หลังนี้อบอุ่นในช่วงหน้าหนาวแต่ถ้ามันระเบิดจนไฟลามไปติดกองหนังสือพิมพ์นะครับบอกเลยว่ายับอย่างที่บอกไปนะครับว่าแลงลี่ได้เอารถยนต์กลับเข้ามาในบ้านแล้วประดิษฐ์ให้มันสามารถปั่นไฟได้ส่วนน้ำกินน้ำใช้เขาแก้ปัญหาด้วยการออกจากบ้านตอนดึกๆแล้วไปใช้น้ำก๊อกจากสวนสาธารณะกลับบ้านสิ่งเดียวที่สามารถเชื่อมโยงเขากับโลกภายนอกได้คือวิทยุประดิษฐ์เองแลงลี่เริ่มออกจากบ้านตอนค่ำๆขนขยะเข้าบ้านมาปิดเพิ่มจนทางเดินในบ้านมันแคบลงไปเรื่อยๆกลิ่นขยะคละคลุ้งลอยออกมาภายนอกเวลาคนเดินผ่านไปมานะครับกลิ่นลาเวนเดอร์เนี่ยตีเข้าจมูกเลยกลิ่นนี่แทบไม่ต้องบรรยายเศษขยะเปียกอาหารสดก็ทิ้งมันไว้ในบ้านนั่นแหละเพราะไม่ออกไปเจอโลกภายนอก ถึงแม้ว่าเจ้าของร้านค้าแถวๆนั้นจะบอกคนอื่นๆเสมอว่าแลงลี่เป็นคนมีเหตุผลแต่ก็ยังเสริมอีกด้วยว่าแม่งบ้าชัดๆเลยที่ทำแบบนี้โดยนักข่าวที่เคยเข้าไปสัมภาษณ์แลงลี่นะครับออกมาเล่าในปี 1942 นักข่าวคนนี้ได้บอกไว้ว่าจริงๆแล้วแลงลี่เป็นคนสุภาพนะแต่เขาชอบเป็นความส่วนตัวสุดๆเขาจะพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาเหมือนได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดีแต่รูปร่างหน้าตาเขาอาจจะดูมอมแมมไปหน่อยสวมเสื้อผ้าเก่าๆที่เย็บติดกันด้วยเข็มหมุด ในขณะที่แลงลี่ยังคงออกไปนอกบ้านและมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านเป็นครั้งคราวแต่โฮเมอร์แทบไม่มีใครเคยเห็นหรือได้ยินเสียงเขาเลยนับมาตั้งแต่ที่เขาตาบอดและตัดขาดโลกภายนอกตั้งแต่ปี 1933 แลงลี่พยายามปกป้องพี่ชายอย่างสุดชีวิต ไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปเจอพี่ชายเขาแม้กระทั่งการพูดคุย เมื่อเขาจับได้ว่าเพื่อนบ้านพยายามจะแอบส่องกระจกหน้าต่างข้างๆนะแลงลี่ก็ตัดสินใจควักเงินก้อนใหญ่นะครับซื้อที่ดินข้างๆมาเลย เพื่อที่ว่ามึงไม่ต้องมองอีกต่อไป แล้วไล่มันออกจากตึกไปด้วย ดูเหมือนว่าแลงลี่จะรักพี่ชายเป็นอย่างมากนะครับแม้กระทั่งเหตุการณ์ไฟไหม้ในปี 1941 แลงลี่กลับไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาดับไฟในบ้าน หรือการพูดคุยกับพี่ชายของเขา เขาเข้าไปดับไฟมันด้วยตัวเองครับแบบโชว์เหนือว่ามึงไม่ต้องมายุ่งกับกู เมื่อสังคมเริ่มจับตามองถึงความแปลกประหลาดมากยิ่งขึ้น เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่สู่สาธารณะ ไม่นานก่อนที่โฮเมอร์จะตาบอดนะครับ เขาได้ซื้อที่ดินฝั่งตรงข้ามบ้านตัวเอง โดยตั้งใจไว้ว่าจะสร้างอพาร์ตเมนต์ แต่หลังจากที่เขาตาบอดไปแล้ว แผนการหารายได้จากอสังหาริมทรัพย์ก็ยุติลง และสองพี่น้องก็ไม่เคยจ่ายบิลใดๆทั้งสิ้น ที่ดินผืนนั้นจึงถูกยึดโดยเมืองนิวยอร์กเพื่อนำกลับไปชำระภาษีค้างจ่ายจำนวน 1,900 ดอลลาร์ แต่แลงลี่ได้ยื่นประท้วงว่าเป็นทรัพย์สินของพวกเขาทางเมืองไม่มีสิทธิ์ยึด โดยอ้างไปว่าพวกเขาไม่มีรายได้จึงไม่สามารถจ่ายภาษีได้ แต่ในขณะเดียวกัน ข่าวลือและเรื่องเล่าเกี่ยวกับสองพี่น้องได้แพร่กระจายไปหลายบล็อกทั่วย่านฮาเลม พวกเขาได้รับความสนใจจากคนทั่วไปและชาวบ้านมากขึ้น แล้วเรื่องราวดังกล่าวเกี่ยวกับอสังหาของสองพี่น้องนะครับที่ยื่นประท้วงไปนั้นทำให้เรื่องดังกล่าวถูกตีพิมพ์จาก The New York Times และหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับทั่วทั้งนิวยอร์กว่าสองพี่น้องคนนี้ใช้ชีวิตอย่างหรูหรามาเห่าในแบบฉบับตะวันออก มีเงินสดกองโตโดยที่ไม่ยอมไปฝากธนาคาร ซึ่งสองพี่น้องก็ออกมาโต้ว่าไม่เป็นความจริงเลย จริง ๆ แล้วพวกกูถังแตกนะเว้ย จากนั้นข่าวสองพี่น้องก็เริ่มเงียบๆไป แต่เงียบไปได้ไม่นานเท่าไหร่ครับ จนปี 1939 ได้มีพนักงานเทศบาลพยายามบุกเข้าไปในบ้านเพื่อถอดมิเตอร์แก๊สที่ถูกปิดมาตั้งแต่ปี 1928 จนถูกสองพี่น้องไล่กระทืบคาบ้านเลยครับ เหตุการณ์ดังกล่าวถูกตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น จนทำให้ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงเข้ามามุงดูบ้านหลังนี้ และเป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งนะครับที่ชาวบ้านเห็นโฮเมอร์ครั้งแรกนอกบ้านว่าพี่ชายยังมีชีวิตอยู่จริง การพบเห็นโฮเมอร์นอกบ้านครั้งแรกนะครับทำให้สื่อตีพิมพ์อีกครั้ง จนปี 1942 ธนาคารขู่จะไล่ที่พวกเขาออกจากบ้าน เพราะค้างชำระค่าจำนองมาถึง 3 ปี แต่ก็นั่นแหละครับ กูไม่ออกออกไปแล้วกูจะไปอยู่ที่ไหน ในขณะเดียวกันแลงลี่ก็พยายามเก็บสะสมหนังสือพิมพ์เข้ามาไว้ในบ้านเพื่อที่ว่า เมื่อพี่ชายตัวเองหายดีจากอาการตาบอดแล้วจะให้พี่ชายอ่านหนังสือพิมพ์เพื่อตามโลกให้ทัน แต่สุดท้ายนั้นทางธนาคารก็ทนไม่ไหวนะครับ กว่าที่พี่ชายตัวเองจะหายดีก็นานนะธนาคารก็ได้ส่งคนเข้ามาทำความสะอาดและเริ่มกระบวนการไล่ที่ แต่แลงลี่นั้นกลับไม่ยอม เขาออกมาตะโกนด่าพนักงานทำความสะอาดต่างๆนานา จนเพื่อนบ้านต้องโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุ คือเมื่อทางตำรวจเข้ามาดูนะครับ ทางธนาคารก็ต้องอธิบายว่างั้นงี้นะจ๊ะพวกผมจะมายึดบ้านเลยทำความสะอาดก่อน ทางตำรวจเมื่อรู้เรื่องแล้วก็ช่วยทางธนาคารด้วยการพังประตูหน้าบ้านเข้าไปดูนะครับ ปรากฏว่า ทุกๆคนกลับเจอกำแพงขยะที่สูงจากพื้นไปจนติดเพดานเลย ก่อนที่แลงลี่นะครับพยายามปีนป่ายกองขยะหลบเข้าไปภายในบ้าน โดยที่ไม่พูดอะไรทั้งนั้น อีก 5 นาทีต่อมาเขาก็ได้ยื่นเช็คจำนวน 6,700 ดอลลาร์ผ่านช่องแคบๆครับและไล่ทุกคนออกไปนอกบ้าน ซึ่งแลงลี่ได้จ่ายค่าจำนองบ้านทั้งหมดในครั้งเดียวแบบจ่ายไปบึ้ม ก่อนจะกลับมาใช้ชีวิตในรัตติกาลเหมือนเดิม พร้อมกับแจ้งข้อหาบุกรุกกับทุกคน แลงลี่ก็ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยออกหาเก็บขยะเข้าบ้านมากมาย รักษาอาการพี่ชายให้หายดีจนกระทั่ง 21 มีนาคม 1947 ครับ มีคนโทรเข้ามาแจ้งกับตำรวจซึ่งบอกไว้ว่าตัวเองชื่อชาลสมิธเขาบอกว่าเขาได้กลิ่นเหม็นเน่าภายในบ้านนะเหมือนมีคนตุยเย่นะตีเข้าจมูกเขาเลย ขอให้ตำรวจเข้ามาในพื้นที่มาตรวจสอบหน่อย จากนั้นก็มีพญาแขจากโรงพักคนหนึ่งนะครับถูกส่งมาอย่างที่เกิดเหตุ ซึ่งคุ้นเคยกับสองพี่น้องเป็นอย่างดีก่อนจะเดินเข้าไปเคาะประตูหน้าบ้านว่า มีใครอยู่ข้างในไหมขอเสียงหน่อยพี่น้อง เมื่อไม่ได้ยินเสียงตอบรับพญาแขจึงพยายามงัดแงะ แต่ก็ไม่สำเร็จ ถึงแม้ว่าเขาจะทุบกระจกชั้นใต้ดินจนแตกและแหวกตัวเข้าไป แต่เขาเจอกับแผงเหล็กขวางอยู่สุดท้ายนั้น ก็ต้องโทรเรียกทีมฉุกเฉิน7คนเข้ามาอย่างที่เกิดเหตุเฮ้ยช่วยหน่อยเพื่อน พวกเขาก็ได้พังประตูหน้าบ้านเข้าไปนะครับ สิ่งแรกที่เจอนั้นก็คือกลิ่นเน่าตีเข้าจมูกเลยครับ และก็เริ่มกระบวนการขนขยะจากหน้าประตูออกมาทิ้งไว้ด้านล่างโถงทางเข้าที่เต็มไปด้วยกำแพงหนังสือพิมพ์เก่าๆที่สะสมมาเป็นระยะเวลานาน เตียงพับและเก้าอี้ครึ่งหนึ่งเป็นจากเย็บผ้ากล่องลังกระดาษและขยะอื่นๆ อันนี้เป็นแค่โถงทางเข้านะครับโคตรเยอะเลยกว่าจะขึ้นไปชั้น 2 ได้ พวกเขาก็ต้องเจอกับสิ่งของมากมายขวางอีก อย่างเช่น มัดหนังสือพิมพ์ลังกระดาษพันเชือกโครงเหล็กโครงรถเข็นและอื่นๆ เจ้าหน้าที่ทั้งหมดใช้เวลาเกือบๆ6 ชั่วโมงกว่าจะตามไปเจอที่มาของกลิ่นได้ ปรากฏว่าโฮเมอร์เสียชีวิตอยู่ในซอกเล็กๆ รายล้อมไปด้วยลังกระดาษที่เต็มไปด้วยขยะ สูงตั้งแต่พื้นนะครับไปจนสุดเพดาน เจ้าหน้าที่ได้ส่งโฮเมอร์ไปผ่าชันสูตรการเสียชีวิต จนอะไรแล้วเสร็จพวกเขาก็ยืนยันว่าโฮเมอร์เสียชีวิตได้ประมาณ 10 ชั่วโมง ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตคือการอดอาหารและโรคหัวใจทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสงสัยว่า คนที่โทรเข้ามาแจ้งความน่าจะเป็นแลงลี่น้องชายอะโทรมาแจ้งว่าพี่ชายเสียชีวิตในบ้าน และคาดว่าเขาน่าจะหนีออกจากบ้านไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึง ทางตำรวจก็เฝ้าหน้าบ้านเลยครับว่าแลงลี่จะโผล่มาแล้วก็เข้าไปจับกลุ่มอะไรแบบเนี้ยแต่รอไปนานเท่าไหร่แลงลี่ก็ไม่โผล่มาให้จับเลย จนเจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยแล้วว่า ไม่แน่ว่าแลงลี่อาจจะอยู่ในกองหนังสือพิมพ์ก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะเพราะขยะภายในบ้านก็ยังไม่ถูกเคลียร์ออกมาทั้งหมด และเมื่องานศพพี่ชายถูกจัดขึ้นเขาก็ยังไม่โผล่เข้าร่วมงาน มันก็เลยทำให้ตำรวจเริ่มมั่นใจแล้วว่าแลงลี่อาจจะติดอยู่ในบ้านใต้ซากหนังสือพิมพ์ก็ได้ หลังจากการค้นพบศพของโฮเมอร์นะครับข่าวลือก็เริ่มแพร่สะพัดว่ามีคนเห็นแลงลี่บนรถบัสมุ่งหน้าไปยังแอตแลนติกซิตี้รวมไปถึงการออกค้นหาแลงลี่ทั่วรัฐต่างๆ 9 รัฐ แต่ปริศนาภายในบ้านของสองพี่น้องก็ยังไม่หมดไปตำรวจและทีมกู้ภัยยังคงทำงานรื้อขยะออกจากบ้านไปเรื่อยๆ โดยมีหนังสือมากกว่า 3,000 เล่มถูกขนย้ายออกไป เปียโนกระดูกม้าเครื่องเอ็กซเรย์ รวมๆแล้วชั้นล่างมีขยะหนักกว่า 9 ตัน ถูกขนย้ายออกมาทั้งหมด1สัปดาห์ผ่านไปการเคลียร์ขยะก็ยังไม่หมดลงกลิ่นเหม็นเน่าก็ยังคงตีออกมาเรื่อยๆ น้ำหนักรวมกันในตอนนี้คือ 84 ตัน ขยะมากมายส่วนใหญ่มาจากการเก็บสะสมตลอดเวลาหลายปีของแลงลี่ ส่วนการรื้อขยะออกจากบ้านมีผู้คนมากกว่า 2,000 คนนะครับ ออกมายืนดูการทำความสะอาด 2 สัปดาห์ผ่านไป 8 เมษายน 1947 มีคนงานเก็บขยะคนหนึ่งนะครับ เห็นศพแลงลี่ห่างจากจุดที่โฮเมอร์เสียชีวิตประมาณ 3 เมตร สภาพศพของเขาติดอยู่ในอุโมงค์ประมาณ 60 เซนนะครับ เรียงรายไปด้วยเตียงสปริงขึ้นสนิม ลิ้นชักกำลังเน่าเปื่อยได้ที่ ซึ่งแลงลี่นะครับน่าจะเป็นต้นตอของกลิ่นที่ได้รับแจ้ง บางส่วนของร่างกายของเขานะครับถูกหนูแทะข้างๆศพนั้นมีก้อนขนมปัง หลังจากนั้นก็ส่งศพไปชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตเมื่อวันที่ 9 มีนาคม โดยทางตำรวจตั้งทฤษฎีไว้ว่าแลงลี่น่าจะเป็นคนกำลังเอาอาหารไปให้กับพี่ชายที่ป่วยเป็นอัมพาตแต่บังเอิญไปสะดุดกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้น จนถูกขยะหนักหลายตันลงมาทับจนเสียชีวิต สาเหตุการเสียชีวิตคือการขาดอากาศหายใจหลุมศพของสองพี่น้องถูกฝังไว้ข้างๆกับพ่อแม่ของพวกเขาที่ไม่มีป้ายชื่อในสุสานบรุกลิน ภายหลังจากเสร็จสิ้นงานศพของสองพี่น้องนะครับทางตำรวจและคนงานได้ขนขยะและสิ่งของมีค่าออกจากบ้าน รวมๆแล้วมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า 140 ตัน ไล่ไปตั้งแต่รถเข็นจักรยานอาหารเน่าปืนเก่าหลังคารถเลื่อยเปียโน แม้กระทั่งโครงรถยนต์โมเดลที่แลงลี่กำลังพยายามซ่อม รวมไปถึงขวดและกระป๋องมากมายมหาศาลในบ้าน ใกล้ๆกับจุดที่โฮเมอร์เสียชีวิต ตำรวจพบกับสมุดบัญชีธนาคาร 34 เล่ม มีเงินรวมกันกว่า 3,007 ดอลลาร์ เทียบเท่ากับ 48,487 ดอลลาร์ในปี 2024 ของบางอย่างไม่น่าจะพบเห็นได้ง่ายๆนะครับ ถูกนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ จุดเด่นของงานนี้ก็คือเก้าอี้ที่โฮเมอร์นั่งเป็นประจำก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลง ซึ่งเก้าอี้ตัวนี้ถูกส่งต่อไปให้กับนักสะสมของส่วนตัว วางประดับไว้ในบ้านเท่ๆ ส่วนตัวบ้านเองถูกทิ้งร้างมานานก็อยู่ในสภาพเน่าหลังคารั่วกำแพงบางจุดก็พังถล่มลงมา ในเดือนกรกฎาคมปี 1947 บ้านหลังนี้ถูกศาลประกาศว่าไม่ปลอดภัยและเป็นอันตรายจากไฟไหม้ และก็ถูกทุบทิ้งในเดือนเดียวกัน ของส่วนใหญ่ที่พบในบ้านของสองพี่น้องคอไลเยอร์นะครับถูกตัดสินว่าไม่มีค่าจนถูกนำไปทิ้ง บางส่วนถูกนำไปขายต่อและทำเงินได้ประมาณ 2,000 ดอลลาร์จากการประมูล ทรัพย์สินทั้งหมดของสองพี่น้องคอไลเยอร์มีมูลค่ารวมกว่า 91,000 ดอลลาร์ เทียบเท่าเป็น 1,400,000 ดอลลาร์ในปัจจุบันนี้ ซึ่งเงินจำนวนนี้เป็นทรัพย์สินส่วนตัวอย่างเช่น เครื่องประดับเงินสดหลักทรัพย์และอื่นๆ เงินมากมายที่ได้จากการขายและการประมูล จู่ๆมีผู้คนแปลกหน้าโผล่เข้ามาแล้วก็พูดว่าอ๋อจริง ๆ แล้วผมเป็นญาติห่างๆของสองพี่น้องนี่แหละเกือบ 56 คนครับที่โผล่เข้ามาแล้วพูดประมาณนี้เลย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นญาติกันจริงๆศาลก็ยกฟ้องในเวลาต่อมา แต่มันมีถึง 23 คนนะครับที่ยื่นฟ้องขอรับทรัพย์สิน โดยทุกคนเต็มใจจะแบ่งมรดกให้เท่ากันทุกคน จบแบบ happy ซะงั้น เพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง